ทำงานกันต่อดีกว่าค่ะทุกคน ภารกิจของเราวันนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ สวัสดีทั้ง10ท่านนะคะ วันนี้เราจะมาปอกผักค่ะทุกคน อันนี้ก็คือผัก มันมีชื่อว่า Artichoke นะคะ เป็นผักหายากชนิดหนึ่งเลยทีเดียว ช่วงนี้ช่วงที่อากาศเย็นๆก็จะเป็นช่วงที่เขาจะมีผลผลิตดีนะคะ อากาศร้อนก็ไม่มีนะคะ เขาจะออกผลผลิตในช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้ ก็คือช่วงนี้เริ่มออกมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่ละ จนถึงตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ อันนี้ก็คือสดมากทุกคน สดขนาดอย่างนี้หายากมากเลย สดสดเลย ส่วนมากที่เราไปเจอตามร้านมันก็จะอาจจะไม่ค่อยสดแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาปอก เราซื้อมาเยอะมากเลยทุกคน ซื้อมา4ตะกร้า 1ตะกร้าก็มีประมาณมี20ดอกนะคะ1ตะกร้ามี20ดอก 4ตะกร้าก็คือ80ดอก อันนี้ก็คือ1ตะกร้านะคะ แต่ดอกใหญ่มากเลยดู น่าจะ20ดอกนะ หรือว่า25ดอกนี่แหละ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวนับก่อน 4 5 6 7 8 9 10 11 อุ้ยเกิน20ดอกทุกคน 2 13 4 15 17 8 19 20 21 22 23 โอ้25ดอกจริงๆด้วย <laughs> 1ตะกร้ามี25ดอกนะคะ 4ตะกร้าก็ 4ตะกร้าก็ ตกไปเท่าไหร่100ดอก <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 1ตะกร้าก็มี1เอ้ย4ตะกร้าก็คือ100ดอกนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ วันนี้เราจะมาปอกเนาะ สวัสดีค่ะคุณประเทือง มาก่อนอื่นเราก็จะเอา เปลือกมันออกก่อนนะคะ เดี๋ยวขยับอันนี้ไปข้างหน้านิดนึง นี่ค่ะทุกคนเราจะเก็บเปลือกที่มันแข็งๆออก นี่ประมาณนี้ เหมือนดอกบัวเลย เหมือนดอกบัวบ้านเราเลย เราก็จะหั่นตรงยอดออกนะคะ โอ้โห มีดต้องคมนะ ถ้ามีดไม่คมก็จะหั่นยากนิดนึงสดๆแบบนี้ก็จะปอกง่ายหน่อยนะคะ ถ้าเราปล่อยให้มันเหี่ยวก็จะปอกยากนิดนึง อันนี้ก็ถือว่าปอกง่าย เพราะว่ามันยังสดอยู่ <laughs> มันคือดอก Artichoke ค่ะ ดอก Artichoke จะมีรสชาติคล้ายๆกับหัวปลีเลย <laughs> แล้วก็ลักษณะก็เหมือนดอกบัว แต่ว่ามันก็เป็นผักชนิดหนึ่งค่ะ เป็นผักค่อนข้างจะหายาก รสชาติอร่อยนะคะ เวลาเราทำให้มันสุกแล้วมันก็จะมันๆ อร่อย ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ อุ๊ย สดมาก อ่อนมาก อันไหนมีหนวดเราก็จะหั่นออก มีประโยชน์มากๆเลย มีประโยชน์ช่วยในเรื่องพวก ไขมันอุดตัน แล้วก็ไขมันพอกตับ แล้วก็มีโปรตีนด้วยสำหรับผักชนิดนี้มีโปรตีนด้วยนะ ก็จะช่วยเกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือดอะไรประมาณนั้นแหละ ก็จะช่วยได้เยอะอยู่ มีธาตุเหล็กสูง ช่วยในเรื่องสุขภาพได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่เป็นแค่ผักอย่างเดียวนะ ก็เหมือนกับผักทั่วหลายๆชนิดแหละที่ก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกาย สำหรับตัวนี้ก็ เน้นในเรื่องเกี่ยวกับ ตับนะคะ ล้างสารพิษ ในตับ ป้องกันโรคไขมันพอกตับ มีโปรตีนแล้วก็ธาตุเหล็กสูง